โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ อยู่กับบอมแมทนะฮะ ซึ่งฝั่งนู้นมีคนเกย์คนหนึ่งคือภาคภูมินะ ประจำเซิร์ฟเลยนะฮะ นี่ประจำเซิร์ฟยกให้เขาเลย โอ้เซ็งที่ไหน มัน EX มันมีดหมู มันนิวเคลียร์ โอ้โห ครบ โอ้ อยู่ดีๆก็โผล่มา ไปถามก่อนนะ ภาษาอังกฤษ โอ้โห กู นี่ไปยิงตายหาหนึ่ง
ทำไมต้องบังไว้
ไอ้สกายทูเอิร์ธนี่โน
ได้ดีมาก
สกายทูเอิร์ธโนป่ะ
คุ้มกันมือระเบิดไว้
ไอโนมันไม่มีชื่อโนหรอกไอ้นั่นยังไม่มีคนรู้
สกายทูเอิร์ธโอเคเดี๋ยวจะได้เล่น ระวังนิวเคลียร์อ้าวโหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วบีบีบี ช่วยหน่อยบีหลุดแล้ว สุดยอดจริงๆ
ข้าไม่แพ้หรอก แน่จริงก็เข้ามาสิ
ไม่ไหวว่ะ
รู้ดีไปละ
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
โอ้ยเฮียนิวเคลียร์มันเลยไอ้สัส บีหลุดหนึ่งนะ มีใครดักป่ะ บีเคลียร์มั้ง เกิดเรา บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
เย้
สวยสวย
เราชนะแล้ว
เราจะชนะไหมเนี่ยภาคภูมิมันก็เกรียนเหี้ย
คุ้มกันมือระเบิดไว้
เวลาที่เอิร์ธนี่มันไม่โนแน่นอนนะฮะ กูไปกูโดนแน่นอนเลยนะฮะ กูดักนี่ก่อนเลย นั่นไอสัตว์นั่น นั่นไอสัตว์กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว บีรุดบีรุดบีรุดกูหน่อย บีรุดพักภูมันมา บีหมูไปแล้ว หลังหลังระวังหลังฐานเราอะ โอ้ยเซ็ง เบอร์ของเกียนเอาถ้าเต้นผมหมดถ้าเต้นผมหมดด้วยลืมซื้อว่ะ มันก็เลยเห็นเด่นๆเลย มาแล้วมาแล้วพักภูมิมาแล้ว สวย สวย
อีหนึ่งเลยอีหนึ่ง มาเอ เฮ้ย
สวย เอาไปนี้ดีกว่า
เย้เราชนะแล้ว
ต้องเล่นเป็นนะครับถึงจะ <laughs> นั่นได้
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
มา ตัวนี้ก็ได้ เพราะมันเน่าตั้งแต่นั่นมันมาแล้ว ระเบิดตกได้เดี๋ยวมาแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง กลางไหวปะวะเหี้ยไม่ไหววะ ไม่ไหวว่ะต้องเติมต้องเติม EX ด้วยภาคภูมิแม่งเอ้ย
เกิด
แม่งห้องมันก็โลไอ้เหี้ย
กลางอะกลางหลังหลังหลัง
โอ้โหเหี้ย
แล้วเอาระเบิดเรากลับมา
ไอ้สัตว์ เฮ้ยปวดหัว ห้องมันเนี่ยมันก็ออกหมดอะไม่หนุกหรอกมันเกียร์อย่างเงี้ย
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
ใครมันจะเล่น
คุ้มกันมือระเบิดไว้
มาถึงก็นิวเคลียร์เลย EX ใครมันจะเล่น มาขนาดนี้ก็ต้อง เกินหนึ่งเกินหนึ่งเกินมาเนี่ย
เมื่อระเบิดตายแล้ว ระเบิดเรากลับมา
เออะนาย ข้างๆอะเออ
โอเค
ทำได้ดีมาก
มันก็ตามเข้ามา
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
ถ้าใครมันจะเล่น <laughs> ฝั่งนู้นก็เจอคนเกรียนอยู่ฝั่งนู้นก็สบายแล้วทีนี้ อะไรวะ เหมือนชิบหายเลย ประจำเซิร์ฟ BK เลยนะภาคภูมิเนี่ย เจอมาเซิร์ฟทีนี้ปวดหัวเลย มีเกมไม่ตายก็จบ มาละ ช่วย support อยู่วะ อุ้ยอุ้ยที่วางตก ชั้นหนังสือหนังสือ ไปหลังกรงแล้วไปหลังกรงแล้วบีอะ โอ้โห
เย้ เราชนะแล้ว
เผลอไม่ได้ว่าแล้วมันต้องมาตรงนู้น
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
อย่างนี้ยาวแล้ว นี่บียาวเลยนะมึง น่านิวเคลียร์โอเคบีตามมาแล้วอ้าวตายเรียบร้อยโอเคจบ
เอ้ยไม่ใครเลื่อนลงไปแล้วอ่ะไอบีเอาไอเรื่องไอบี เฮ้ย
โอ้โทษทีโทษทีไม่ได้ยินโทษที ลืมท่าเต้นเลยเว้ย
ระเบิดหาย
เหี้ยระเบิดตก เดี๋ยวช่วยหน่อย เฮ้ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอ้โหบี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  ไปบันไดเลื่อนแล้ว ว่าแล้วมันมาตรงนี้ ในเสียงเท้า กูละมั้ง กูละมั้งป่านนี้ นั่นไงนั่นไง เฮ้ย สวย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 
เย้เราชนะแล้ว
เฮ้ยเซ็ง
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
ไปไปไป ตอนนี้เราก็นำอยู่สาม
นายยืมมาทีนายตาดิ
ครั้ง อาทีอ๋อนึกว่าปืนเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
นี่ไงอะ
แม่งลอยมาเลยนิวลูกเบลเลอร์เลย อยู่หน้าประตูบีไอ้ภาคภูมิอ่ะ ถ้ามีหมูนิวเคลียร์มันหมดนี่ก็คือกาก เฮ้ยมีใจสอง เออ นั่นเหลือมันคนเดียวแล้วทีนี้ หลังมาหลังมา ไปยิง
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
จบ โอ้ย
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
มันต้องโนแล้วห้องเนี้ย
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
ทีนี้ก็ยากแล้วมึง หลบตรงนี้ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยกูจะปาระเบิดนี่เออ โอ้โหเฮียโดนอะไรวะ
เปิดเรากลับมา
ภาคภูมิอยู่บีภาคภูมิอยู่บี เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกำลังสวย
เหลือสองภาคภูมิเหลือสอง
เนี่ยสวย ถึงมันจะเกรียนแล้วก็เถอะ LM no วะ LBM LB LM L LM น่าจะไม่ no เนาะ ลองดูถ้าโนก็ช่างแม่งแล้วเพราะว่าภาคภูมิมันเกรียนก่อนแล้ว เกิดมันสุดยอด
ทำได้ดีมาก
มา โอเค
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
เอา ตกใจเหี้ยนี่ก็ปืนไม่ขึ้น เดี๋ยวดักก่อนเดี๋ยว กูรู้มันต้องลอยมา ทางกูรู้ทางมัน <laughs> กูว่าแล้ว บีกี่ตัว ไอ้เหี้ยกลางไหวปะวะ
ขอแล้วมา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนลอยหลัง
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
โอ้ย
คุ้มกันมือระเบิดไว้
มาขนาดนี้แล้ว ผมรู้นิวเคลียร์ต้องลอยมา อ้าวมันไปกลาง ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส กูปาตัวเอง ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนดีด
ระเบิดเรากลับมา
เอาแต่ตัวเองทำไมวะเนี่ยกู
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ
เฮ้ย จบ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 
คุ้มกันมือระเบิดไว้
เหี้ยใครจะสู้ได้วะเนี่ย อ๋อบุกเออ่ะไปไปไป เดี๋ยวก็มาอีกอ่ะ
ไปโดนไม่เชื่อ
เห็นไหม ยิงยัดเลยอ่ะ นี่กูยิงยัดอ่ะ
ระเบิดหาย
พี่ไม่บอมเหรอพี่
โอ้เฮียเอ้ยหลังมาเว้ยหลังมาหลังมาไม่ทัน
หวย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ยอมใจเฮียประจำเซิร์ฟ
เหลือแม่นี้อีกดีกว่า
คุ้มกันมือระเบิดไว้
เอ็กผมมีนะเอาไหมล่ะตาหน้า
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ได้ได้ได้
เราอยากได้ตาทองอ่ะมีป่ะ
เบื่อเยอะไป
เราเลย
ด่ามันอย่าไปด่ามันเลยปล่อยไปเถอะ
เรียบร้อย
ด่ามันไม่ก็
พี่แตกแล้วพี่แตกแล้ว
มัน ไม่ได้เรื่องหรอก เหลือตัวเดียวใช่ไหม อย่าไปด่ามันเลยด่าไปก็เท่านั้นแหละ มันเคยฟังที่ไหน จบ
ทำได้ดีมาก คุ้มกันมือระเบิดไว้
ยิ่งด่ายิ่งชอบไปห่า ลอย เดี๋ยวก็ดูอย่ามาอย่ามาคอยดู มาดูนะครับท่านผู้ชม มาไหม
นิวเคลียร์อยู่บีเฮีย
น่านไอสัตว์เอ้ยกลางบุกมาไม่มีใครดูกลางเลย กลางไม่มีภาคภูมิแน่นอนมึงอย่าเสี่ยง จริงด้วยมีภาคภูมิจริงด้วย EX มาแต่ไกลเลยนี่เสียง
สวยเลิกเล่นละมาละ
โชคดีครับ ภาคภูมิอยู่บันไดเลื่อน หลังหลังหลัง หนูมันดักดิ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
มันเล่นบุกอย่างเงี้ยใครจะสู้ได้ล่ะ
คุ้มกันมือระเบิดไว้
ไป
พบระเบิดแล้ว
ทำใจมัน สู้คนอื่นไม่ได้ก็ต้องเกรียนอย่างเงี้ยแหละ เกรียนแค่เดียวไปดียังไงกูอยากรู้ ปลาแฟดมั่ง มาสวย
แรงแล้ว
วางเอวางเอวางเอ วางเอตัวเดียว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่เกิดเลยไม่งปานิวใส่กูแห้งเลยไอ้สัตว์
66
ต้องทำใจ
ห้องมันไม่โนนิวเคลียร์หรือไงวะ
มันโนหมดแหละ มันเกมประจำเซิร์ฟไปห่าเนี่ย
ทำได้ดีมาก
เด็กขี้ย
ไปด่ามันไม่ได้อะไรหรอกเชื่อกูเถอะ
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
อ้าวกูเอาโคบมา120ด้วยเฮียลืมถอดของ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นเล่นตามไปเล่นตามไปห้องมันเน่าแล้ว ห้องมันเน่าแล้วเล่นตามไปเลย
<laughs> แล้วกูเอาไอ้เฮียนี่มาอีกโอ้ตาย ไอ้ยมาเงกคนนี้ปะวะมาเงก100โพสอะ <laughs> ฉายา <laughs> ฉายาก็ดีอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะฉายาเนี่ย
อะไรลอยมาวะ เฮ้ยฐานหลุดเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหน บันไดสองที
พบระเบิดแล้ว
ยาวยาวเอยาวเอช่วยหน่อย
ทำได้ดีมาก
จบจบ
เร็วเข้ายึดจุดระเบิดให้ได้
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
<laughs>
ผมไม่ได้เกรียนลูกพี่เขา
ไม่ ไม่ไม่เขาเกลียนเราก่อนเราก็ต้องทำใจอะนะ
บอกเป็นคนเกรียน
เฮ้ยยาวเอมา
ลูกพี่
ยาวเอมา
ชื่อมาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องแถลงไขกับเขา ไหน
โอ้ย23 23 23
ทำไมมันเงกร้อยโพส
<laughs>
ไม่เอาอะไรเลย ช่วยหน่อยล่างมา
ยาวเอเหลือ23เฮ้ยรอบเดียวจะชนะแล้วเนี่ย นะคนเกมได้ก็นี่ก็สุดยอดแล้ว โอ้ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหไม่ตายเหลือ10เหลือไว้ทำ
โอ้ยโอ้ย
หมอยแมวอะไรวะเนี่ย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
เอ้ยมันต้องเกียร์แล้วโค้กก็ปาทิ้งเถอะ <laughs> เอาปืนอย่างเดียวเลย
คุ้มกันมือระเบิดไว้
มาเอก็มา เดี๋ยว ลูกพี่มา <laughs> ลูกพี่ชื่อ
เอาไว้ปลาเกียนอย่างเดียวดีกว่า
เฮียมองไม่เห็น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดัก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 
เกียนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอยาวเอยาวที่ลง
เกียนอยู่ไหน ไม่มี
ยัง
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บสุดแล้วตอนนั้นอะ
สวย เหลือตัวเกณฑ์เหลือตัวเกณฑ์อย่างเดียวตัวเกณฑ์เหลือตัวเกณฑ์อย่างเดียวอะ
ภาคภูมิยังไม่ตายอีกอะ อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง เพื่อนตายล่าง
ไปเลยไปเลย ภาคภูมิตายแล้วเหลือตัวเดียว
อ๋อโอเคไปวิ่งไป เดินกู120ด้วยไอสัตว์
อ้าว
เจ็ดเค ถอดเลือดก็บ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยอย่าตายหมดนะ
อยู่ไหน
ที่วางครับผมที่วางที่วาง
ที่วางเลย
วางไหนไอ้นั่นวิ่งไปนู่นแล้ว
เฮ้ยอยู่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ห่วงหรอกนายเดี๋ยวก็ตายหรอก
วางระเบิดทำตัวสำเร็จวิ่ง
เต้นดักเต้นดักเต้นดักไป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 
อยากจะปาโค้ก็ปาไม่ได้
จบ
สามัคคีจะนำเราสู่ชัยชนะ
โอเคก็จบนะฮะ เนี่ยประจำเซิร์ฟยกให้ภาคภูมิ <laughs> คลิปนี้นะฮะยกให้ภาคภูมิจริงๆนะฮะโอเคสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับสวัสดีครับ